เปรมบุญหรือบุญเปรมคะ พูดหน่อยไหมให้มีคนได้ยิน วันนี้เปรมบุญใช่ไหมคะ บุญวันนี้เปรมบุญหรือบุญเปรม วันนี้บุญเปรมหรือเปรมบุญ
เห็นรูปแล้วสวยจริงว่ะ
น้องเปรมทำการบ้านให้หน่อยวันนี้มีการบ้านไม่ได้ทำวง
คุณครูครับเขาไม่ยอมทำการบ้านเองครับ
จะพูดอะไรกับพี่บุญเดีย
อ่ะอยากให้พูดอะไรจุบจิ๊บตัวจี๊ด
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าอย่างไร
ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ดูด้วยกัน
โอ้
เรื่องแรกที่ดูด้วยกัน
ชื่อเรื่องอะไรอ่ะ
พี่นาค
เอ้ยตรง
ที่มีเล่นอ่ะ
ที่มีเล่นกับพี่เอมเล่นอ่ะ
ศิลปินที่เรา ติ่งเป็นคนแรกและวงแรกคนแรกเป็นวงแรก
ก็คือ บุญต้องดาวของเปรมและเปรมดาวของบุญ
ใช่ใช่ พี่ตีเหรอ
พี่ตี
พี่ตี้
นี่อาจารย์เปรมนะเขียนไปเลย ใครอ่ะ
เคโอติก
เคโอติกเคโอติกเหรอ
ใช่เหรอ เอ
เอาดีๆของพี่ถ้าสมัยมัธยมคือกัปตันชลธรครับผม
อ
อ๋อ
ดูเรื่องแรกคือ Love Sick ใช่ตอนนั้น
เออว่า
โอ้ Love Sick
เป็นแฟนคลับ
ที่เราไปมองนักร้องศิลปินที่เราเริ่มตามจริงจังถึงขั้นไปดูประวัติ
นี่ว่ะ
น่าจะเป็น The 1975 ครับ
คำพูดติดปากของอีกฝ่าย
อะไรอ่ะ มีหลายคำเหลือเกินช่วงเนี้ย
นี่ไง คำเนี้ย
หนึ่งสองสามหาเลยจ้า มันดี
ดี
เห็นไหม
อะไร
เห็นไหม
อะไรอ่ะเออว่ะ
เออว่ะจริงไหม
เออว่ะ
ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้ชื่อบุญเปรมจะคิดว่าอีกฝ่ายชื่ออะไร
เอาง่ายเลยสิครับ
หนึ่งสองสาม เปรม
มันไม่ได้มันไม่ได้
เดี๋ยวนะประเด็นนะที่ผมขำนี่คือผมเข้าใจคำถามผิดหรือเปล่า
เปรมอยู่ คนดูดิ ไม่มีอะไรนอกจากในใจต้องมีคำว่าเปรมบุญบุญเปรมอยู่ในใจเสมอเออทำไมอันนั้นต้องชื่อรุดอ่ะ
เออ
รุดชื่อจริงชื่อว่ารุดแต่แบบแม่เขาชอบ
รุดเป็นชื่อ
อ๋อ
แบบรุดรุดรุดมากินข้าวรุดอย่างเงี้ย
เออเห็นไหมเขาจำทุก moment ของเธอหมดเลย
ยายใช่ใช่ครับยายกับแม่ชอบเรียก
ยายเออยาย
เออกระปุกกระปิก
ให้ตัวเองว่ารุด
รุด
น่ารักเจอกันครั้งแรกที่ไหนคะหนึ่งสองสามเจอกันที่
เกษตรแฟร์ครับผม
เกษตรแฟร์เย่
พี่นมปั่นกันอะไรนะ กับน้องหมูย่าง
เกษตรแฟร์นี่ไปทำอะไรกันนะ
ใช่ คือปีนั้นน่ะมันเป็นบังเอิญพอดีที่บุญนะไปขายนมชื่อ
นมโจร
ร้านนมอร่อยจ้ะนมอร่อย
นมโจรอ่ะ
ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าขายนม
หนักไปที่น้ำแข็ง
ชื่อ
นมน้อย
โอ้ไม่ต่างกันเลยมันเออเลย
โอ้ช่วงนั้นแพง
อ๋อไปเป็นพ่อค้านมปั่น
คือวันตอนนั้นน่ะมาบุญนะขายร้านบังเอิญมีนมแล้วเขาอะขายหมูย่างซึ่งร้านมันเยื้องๆกันละปีนั้นน่ะ
จ้ะ อันนี้พ่อค้าหมูย่างเหรอ
หมูย่าง
หมูปลาร้าครับ
ร้านหมูปลาร้า
ผมรู้สึกว่าพอมาออกรายการพี่โซแล้วผมรู้สึกว่าแบบหมด energy มาก
แขกรับเชิญหน้าอย่ามา ก็ฝากเหมือนเดิมแล้ว unsubscribe report ด้วย
ไม่ต้องดู unsubscribe กด unlike
ใช่ครับผม
dislike ดิ